ก็น่าสงสารพิธาค่ะ
ทำไมถึงสงสารพิธาคะ
ก็ในเมื่อเขาได้แล้วก็น่าจะให้เขาได้เป็น
หรอ
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ
หรอเพราะอะไรคะ
ก็สงสารเขาเขาได้คะแนนมากที่มากมาแล้วไม่ได้เป็นนายกครับ
นอกเหนือจากประชาชนตาดำๆที่ไม่ได้อยู่ในสมการทางการเมือง ก็คงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่น่าเห็นใจที่สุดในเรื่องนี้
คุณพิธาไม่ได้อยู่ในฐานะที่ประชาชนสงสาร แต่คุณพิธาอยู่ในฐานะที่ประชาชนนั้นเห็นใจ รักและศรัทธา ไม่ว่าคุณพิธาจะเดินไปไหนเนี่ยประชาชนก็จะออกมา แสดงความรู้สึกว่าเขาคือนายกในดวงใจของประชาชน แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับเลือกเป็นนายกจริงๆ เพราะว่าสวมาขัดขวาง แต่เขาคือนายกในดวงใจของประชาชนไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพิธาได้เนี่ยก็คือ ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความรักและความศรัทธานั่นจะส่งผลให้พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ย จะได้รับคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไป